ท่านชาวโรงกลึงก่อนครับวันนี้เราจะมาแสดงหรือแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเฟซงานที่ใหญ่ยาว
การแบบไหนครับ
เป็นงานยาวในตอนนี้แบบที่เรางานที่เราต้องการเฟซก็คือขนาด565กว้าง160หนา25คำนวณของชิ้นที่ใน
ชิ้นนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ชิ้นนี้นี่คือที่ได้เฟซมาแล้วทีนี้ในการเฟซมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเราไม่มีเฟซแนวข้างนะครับเราจะเฟซด้านข้างแล้วมันจะกระเทือนเพราะในความสูง160เนี่ยมันสูงกว่าปากกาถึง3เท่านะถ้าเราจับปากกาปกติก็คือ 1 นิ้ว ความสูงมันแก้ได้ก็ประมาณ
อย่างดี
นะครับแล้วก็ได้ความยาวแค่ประมาณ คาดว่าจะประมาณสัก80นะครับจับยังไงก็สะท้านครับวิธีการแก้ก็คือหาเหล็กที่เจียเรียบๆที่ใช้แล้วก็สูงใกล้เคียงคือตรงนี้มีเหล็กที่ผ่านได้เจียในราบแล้ว นะครับแล้วก็มาทำการต่อแทน ปากกาตัวนี้ได้ความสูงใกล้เคียง ครับแล้วเราก็จะทำการ ยึดแล้วก็ลดแรงสั่นสะเทือนของการเพจได้เยอะลงมากๆการดูงานจากการเพจหรือว่าจะได้ความขนาดก็จะ ได้ดี แต่ถ้าในกรณีที่คุณมีเครื่องแนว horizontal อยู่มันนี่มันไม่ใช่เป็นลักษณะขนาดใหญ่นะครับแต่ในกรณีที่ต้องการ เพจในแนวนี้ก็ต้องใช้ตรงนี้เนี่ย ตัวช่วยพลิกเล็กๆน้อยๆจากช่างลงทุนกับของ